ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาผมเสีย ผมช็อตหลังยืด และกำลังกลุ้มใจไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's Be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพผมช็อตกันก่อนค่ะ ผมช็อตคือลักษณะสภาพเส้นผมที่แห้งกรอบ แห้งกระด้าง ผิวสัมผัสเหมือนไม้กวาด หรือถ้าคุณจะสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าสภาพเส้นผมของคุณนั้นมีลักษณะเป็นหงิกงอแล้วอะไรบ้างล่ะที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงทำให้ผมช็อต อันดับแรกเลยก็คือการใช้สารเคมีกับเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นจากการยืดผม การดัดผม หรือว่าการทำสีผม อันดับที่สองอาจจะเป็นจากการที่สภาพผมของคุณนั้นไม่พร้อมที่จะไปรับสารเคมี เช่น คุณมีสภาพผมที่แห้งกระด้างอยู่แล้ว หรือมีสภาพผมที่อ่อนแอเปราะบางอยู่แล้ว พอคุณไปรับสารเคมีเพิ่ม ก็จะทำให้เส้นผมของคุณนั้นยิ่งเสีย และก็ทำให้ผมของคุณนั้นเกิดอาการช็อต หรืออาจจะเป็นได้จากการที่คุณไม่ได้เลือกช่างที่มีความชำนาญ เฉพาะในด้านเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นการยืดผม ย้อมผม หรือว่าการทำสีผม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ สายอยากเตือนเพื่อนๆ อย่าทำเองเด็ดขาด อย่ายืดผม ดัดผม กัดสีผม หรือว่าย้อมผมเองนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีความชำนาญในด้านผลิตภัณฑ์ หรือการใช้สารเคมีพวกนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆที่จะทำให้ผมของคุณเสีย บางครั้งเนี่ยถ้าผมคุณเสียมากไปเนี่ย <sighs> มันยากเลยนะคะ ที่จะเรียกผมของคุณให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วจะแก้ไขปัญหาผมเสียผมช็อตพวกนี้ได้ยังไง มีทางแก้ค่ะ ไม่ว่าผมของคุณจะเสียขนาดไหน ยังไงมันก็มีทางออกค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าผมของคุณนั้นเสียช็อตมากแค่ไหน ถ้าเสียมากช็อตมาก สารแนะนำให้ตัดทิ้งค่ะ เพราะผมส่วนนั้นเนี่ยมันเสียไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามซื้อครีมราคาแพงขนาดไหนมาบำรุง ผมของคุณก็ไม่กลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดตัดผมออกค่ะ หลังจากที่คุณตัดผมส่วนที่เสียออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มบำรุงเส้นผมของเราค่ะสายอยากจะแนะนำให้คุณหมักผมช่วยนะคะ การหมักผมเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูเส้นผมได้ดีมากๆค่ะ พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีน้อยๆ เช่น ไม่มีซัลเฟต พาราเบน พาราเฟน ซิลิโคน แอลกอฮอล์ เพราะว่าสารเคมีพวกนี้นะคะ จะยิ่งไปชะล้างความชุ่มชื้น ชะล้างน้ำมันตามธรรมชาติที่อยู่ในเส้นผมของคุณ อย่าลืมนะคะว่าผมของคุณเนี่ยมันเสียเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการบำรุงรักษาค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของคุณ ลงทุนสักนิดนึงค่ะ แล้วคุณจะได้ผมสวยกลับมา แต่ของพวกนี้สาบอกก่อนเลยนะคะ ว่าอาจจะต้องใช้เวลากันสักนิดหนึ่งสาอยากจะฝากถึงเพื่อนๆผมหยิกทุกคนเลยนะคะ การยืดผมไม่ใช่ทางออกสุดท้ายเสมอไปค่ะ คุณสามารถมีผมหยิกสวยธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปจ่ายเงิน เอาสารเคมีมาใส่ที่เส้นผม แล้วก็มานั่งภาวนาว่า เฮ้ย ขอให้ผมออกมาสวย ขอให้ผมออกมาไม่ช็อต ไม่ต้องค่ะ ของพวกนี้นะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยไปศึกษาวิธีการดูแลรักษาผมของคุณ เข้ามาศึกษาที่ YouTube ของสาก็ได้ค่ะ หรือเข้ามาสอบถามปัญหาเส้นผมหยิกผมเสียกับสาได้ สายินดีแนะนำให้คุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามสาทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกหรือผมดัดก็เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสาสารออยู่นะคะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย